สวัสดีจ้าเด็กๆที่น่ารักและคิดถึงจังเลยค่ะเด็กๆทุกๆคน มาเจอกับครูปุ๊กอีกแล้วนะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยๆเดี๋ยวก็อากาศร้อนอบอ้าว เดี๋ยวก็อากาศเย็น เด็กๆดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงด้วยนะคะ ใส่เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับอากาศถ้าอากาศร้อนก็ใส่เสื้อผ้าบางๆแต่ถ้าอากาศเย็นเสื้อผ้าก็หนาหน่อยนะคะเข้านอนแต่หัวค่ำ ไม่นอนดึกนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอเวลาเข้านอนให้ห่มผ้าทำให้ร่างกายอบอุ่นอยู่เสมอด้วยนะคะร่างกายจะได้แข็งแรงไม่เจ็บไข้ได้ป่วยนะคะตื่นนอนแต่เช้ามารับอากาศที่สดชื่นนะคะเด็กๆและรับแสงแดดอ่อนๆนะคะในยามเช้าด้วยนะคะเด็กๆเด็กๆคะหมั่นออกกำลังกายบ่อยๆด้วยนะคะ เด็กๆจะปั่นจักรยานนะคะหรือว่าเดินออกกำลังกายจ็อกกิ้งในสวนสาธารณะใกล้ๆบ้านก็ได้นะคะหรือถ้าเด็กๆไม่สะดวกออกไปข้างนอกนะคะเด็กๆก็สามารถเล่นโยคะนะคะอยู่ที่บ้านตามที่คุณเมครูเมย์นะคะเคยสอนเด็กๆไว้เล่นเล่นตามแต่เด็กๆที่ถนัดเลยนะคะเล่นโยคะท่าต้นไม้หรือท่าแมวท่าสุนัขก็แล้วแต่เด็กๆนะคะสะดวกที่ไหนก็ออกกำลังกายที่นั่นนะคะและที่สำคัญนะรับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์เช่นผัก ผลไม้แล้วก็ดื่มนมนะคะเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ กิจกรรมของครูปุ๊กในวันนี้นะคะจะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับวันสงกรานต์ค่ะเด็กๆคลิปที่แล้วนะเด็กๆจะได้สนุกกับนิทานเทศกาลวันสงกรานต์กับครูติ๋วไปแล้วใช่ไหมคะอ่าส่วนกิจกรรมในวันนี้นะคะก็สนุกเหมือนกันค่ะเด็กๆ เด็กๆคะกิจกรรมของครูปุ๊กในวันนี้นะคะเกี่ยวกับวันสงกรานต์เดี๋ยวเด็กๆมารู้จักวันสงกรานต์กันก่อนนะคะเด็กๆรู้จักวันสงกรานต์ไหมคะเด็กๆน้องแซนรู้จักไหมคะรู้จักเหรอคะเอ๊ะน้องแซนรู้จักเหรอคะโอ้แล้วคนอื่นๆนะคะรู้จักไหมคะ รู้จักใช่ไหมคะอย่างนั้นครูปุ๊กขอถามนะคะเด็กๆบอกครูปุ๊กได้ไหมคะว่าวันสงกรานต์ของเรา ตรงกับเดือนไหนนะคะเด็กๆวันสงกรานต์ตรงกับเดือนไหนคะ เดือนเมษายนอืมแล้วหนูล่ะคะเดือนเมษายนเหมือนกันเหรอคะใช่แล้วค่ะตรงกับเดือนเมษายนไหนเด็กๆทุกๆคนตอบพร้อมกันดังๆสิคะว่าวันสงกรานต์อยู่ในเดือนอะไรคะเด็กๆตอบดังๆว่าเดือน เมษายนโอ้โห เด็กๆตอบได้เสียงดังฟังชัดเด็กๆคะเด็กๆเก่งกันทุกคนเลยค่ะ ใช่เลยค่ะวันสงกรานต์ตรงกับเดือนเมษายนของทุกๆปีนะคะและทุกๆปีเด็กๆก็จะเห็นภาพแบบนี้ และภาพเหตุการณ์ต่างๆแบบนี้ทุกๆปีเช่นกันค่ะวันนี้นะคะครูปุ๊กก็ได้มีภาพสวยๆมาฝากเด็กๆเด็กๆอยากไปดูหรือยังคะ ลองไปดูนะครูปุ๊กนำภาพสวยๆมาฝากเด็กๆเด็กๆไปดูนะคะดูไม่ใช่ดูอย่างเดียวนะคะเด็กๆดูแล้วก็ต้องจำให้ด้วยนะคะว่าภาพที่เห็นนั้นเป็นภาพอะไรนะคะแล้วก็จำไว้ด้วยนะคะเพราะคุณครูปุ๊กอะจะถามเด็กๆนะตอนที่เด็กๆดูภาพสวยๆเสร็จครูปุ๊กจะถามคำถามเด็กๆเยอะแยะเลยนะคะเด็กๆเด็กๆพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วไปดูภาพสวยๆกันเลยค่ะ เด็กๆจากภาพเด็กๆเห็นใครคะ เห็นใครเอ่ย เห็นผู้หญิงเหรอคะเก่งมากค่ะน้องอันดา เด็กๆรู้ได้อย่างไรคะว่าเป็น ผู้หญิงคะ น้องของขวัญว่าไงคะผมยาว น้องปันว่า ผมยาวทัดดอกไม้เหรอคะ โอ้ยเก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆคิดว่าผู้หญิงที่เด็กๆเห็นหน้าตาเป็นอย่างไรคะเด็กๆเป็นว่าไงคะน้องคีด้า เป็นผู้หญิงที่สวยเหรอคะ โอ้เก่งมากเลยแล้วหนูล่ะคะ น้องพุธ เป็นผู้หญิงที่สวยแล้วก็น่ารักเก่งจังเลย แล้วผู้หญิงที่หนูเห็นนี่แต่งกายด้วยชุด อะไรคะเด็กๆน้องแซนว่าไงคะแต่งชุดไทยเหรอคะโอ้เก่งจังเลยค่ะ ชุดไทยอย่างไรคะเด็กๆผู้หญิงอะเขาใส่เสื้อผ้าอย่างไรคะเด็กๆห่มสบายเหรอคะ เป็นเสื้อเกาะอกเก่งมากเลยค่ะน้องของขวัญเก่งจังเลย แล้วหนูล่ะคะ น้องปุณว่าไงคะโอ้ นุ่งผ้าถุงเหรอคะโอ้เก่งมากเลยจ้า แล้วสบายและก็เสื้อเกาะอกอ่ะ สีอะไรคะเด็กๆ สีเหลืองอ่อนเหรอคะ เก่งมากเลยน้องลินิน เก่งจังเลยค่ะ ช่างสังเกตนะเนี่ย แล้วผ้าถุงอะคะ สีอะไรคะ สีชมพู โอ้เก่ง เก่งจังเลย สีชมพูเข้ม แล้วมีสีแดงแซมด้วยใช่ไหมคะ เก่งจังเลยค่ะน้องเพลง แล้วผู้หญิงสวยๆ มีเครื่องประดับไหมคะเด็กๆ มีเหรอคะ เครื่องประดับมีอะไรบ้างล่ะคะ มีสร้อย มีกำไล เก่งมากเลยค่ะ น้องปุณเก่งมากเลย แล้วเด็กๆเห็นอะไรอีกคะ เห็นธนู เก่งมากเลยน้องกวิน เก่งมากเลย แล้วเห็นธนูอยู่ตรงไหนคะ เห็นอยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่มือของผู้หญิงเหรอคะ เก่งมากเลยค่ะ น้องเข็ม แล้วมือข้างไหนคะ ธนูอยู่ที่มือข้างไหนของผู้หญิงคะ มือซ้าย เก่งที่สุดเลยน้องปัน แล้วธนูเด็กๆรู้ไหม มีไว้ใช้ทำอะไรคะธนูเนี่ย เอาไว้ยิงสัตว์ โอ้โห น้องเปอร์สุดยอด เอาไว้ล่าสัตว์ด้วยใช่ไหมน้องเปอร์ โอ้โห เก่งจังเลยลูก แล้วน้องเปอร์รู้ได้ยังไงคะ รู้ได้อย่างไรคะ โอ้ คุณแม่เคยเล่านิทานให้หนูฟัง และน้องเปอร์จำได้เหรอ เก่งมากๆเลย น้องเปอร์นี่ความจำเยี่ยม แล้วมีอะไรนะ อยู่ที่มือขวาของผู้หญิงคะ เหล็กแหลม เหล็กแหลมสามง่าม เก่งอีกแล้ว น้องโมเอเก่งมากเลย แล้วเหล็กแหลมที่ว่านี้ที่สามง่ามเนี่ย มีไว้ใช้ทำอะไรคะ ว่าไงน้องโมเอจะตอบคนเดียวเลยเหรอ เป็นอาวุธไว้ต่อสู้โอ้เก่งมากเลยน้องโมเอ น้องโมเอรู้ได้อย่างไรนะ โห คุณพ่อกระซิบบอกเหรอ ใช่ไหมครับ เก่งมากเลย ขอบคุณนะคะ คุณพ่อน้องโมเอที่ช่วยสอนความรู้เพิ่มเติมให้น้องโมเอขอบคุณมากเลยค่ะคุณพ่อ แล้วเด็กๆคะผู้หญิงคนสวยอ่ะเขากำลังทำอะไรอยู่คะเด็กๆกำลังนอนหลับเก่งมากเลยกำลังนอนหลับที่ไหนคะ นอนหลับบน หลังหมู เก่งมากเลยน้องออม เด็กๆรู้จักหมูไหมคะ รู้จักเหรอคะ หมูมีรูปร่างลักษณะอย่างไรที่เด็กๆรู้จักอะ ลำตัวอ้วนเก่งมาก ลำตัวสั้น หัวใหญ่ๆเก่งมากเลยค่ะเด็กๆแล้วจมูกและปากของหมูเป็นอย่างไรคะ จมูกและปากยื่นยาวออกมาเหรอคะเด็กๆเก่งมากๆเลยจ้า ครูปุ๊กถามต่อเลยนะเด็กๆภาพสวยๆที่เด็กๆดูเป็นภาพเกี่ยวกับอะไรนะคะ อะไรนะคะ มีคนตอบถูกด้วย คิดได้เองหรือมีคนกระซิบบอกคะ คุณพ่อกับคุณแม่บอกเหรอคะเก่งมากเลยค่ะถูกต้องค่ะขอบคุณมากนะคะคุณพ่อคุณแม่น่ารักจังเลยขอบคุณนะคะที่ให้ความรู้แก่น้องเพิ่มเติมจากครูนะคะและขอบคุณที่ร่วมกิจกรรมกับน้องด้วยนะคะ ครูปุ๊กต่อเลยนะคะใช่แล้วค่ะถูกต้องเลยเป็นภาพนางสงกรานต์นะคะนางสงกรานต์ประจำวันอังคารที่สิบสามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก็คือปีนี้นะคะนางสงกรานต์นะคะมีชื่อว่านางรากสดเทวี พร้อมอาวุธประจำกายนะคะเป็นธนูนะคะและเหล็กแหลมสามง่าม มีสัตว์เป็นพาหนะก็คือเจ้าหมูนั่นเองนะคะ โอ้โหเด็กๆทุกๆคนเก่งมากๆเลยนะคะตอบคำถามเกี่ยวกับภาพสวยๆ ของนางสงกรานต์นะคะได้ถูกต้องเสียงดังฟังชัดกันทุกคนเลยค่ะยอดเยี่ยมมากเลยนะเด็กๆเป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆกิจกรรมในวันนี้ของครูปุ๊กสนุกใช่ไหมคะเด็กๆได้ดูรูปภาพสวยๆของนางสงกรานต์ปีหกสี่คือนางรากสดเทวีไปแล้วใช่ไหมคะพอถึงเดือนเมษายนปีหกห้าวันสงกรานต์ปีหกห้าก็เวียนมาถึงอีกครั้งนางสงกรานต์ปีหกห้าก็จะเปลี่ยนไปนะคะอ่าเปลี่ยนไปเป็นอีกนางสงกรานต์อีกคนนึงค่ะตอนนี้นะกำลังรอคัดเลือกนางสงกรานต์สวยๆมาประจำปีหกห้าอยู่ค่ะเด็กๆอดใจรอดูอีกครั้งนะคะเด็กๆจะได้เห็นตัวจริงของนางสงกรานต์พร้อมขบวนรถแห่นางสงกรานต์ที่สวยสวยมากๆสวยกว่ารูปภาพที่ครูปุ๊กนำมาฝากอีกนะคะเด็กๆ เด็กๆคะครูปุ๊กขอฝากงานเด็กๆนิดหน่อยนะคะโดยให้เด็กๆนะไปสอบถามคุณพ่อคุณแม่ว่าชื่อนางสงกรานต์ชื่ออะไรและนางสงกรานต์ประจำวันไหนด้วยนะคะเช่น นางรากสดเทวี เป็นนางสงกรานต์ประจำวันอังคารนะคะ รบกวนท่านผู้ปกครองนะคะ ช่วยอัดคลิปเสียงของน้องนะ ฝากข้อความมานะคะ ว่านางสงกรานต์ชื่ออะไรนะคะ เพียงหนึ่งชื่อหรือหนึ่งวันนะคะ วันนี้หมดเวลาอีกแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆ ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงด้วยนะคะ เวลาเด็กๆออกไปข้างนอก หรือไปเที่ยวนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะ สวมแมส ใส่เฟซชิลด์นะคะ แล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์มันล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะ เพื่อร่างกายจะได้แข็งแรงต่อสู้กับเชื้อโควิดนะคะได้นะคะ วันนี้หมดเวลาอีกแล้ว ไปก่อนนะคะ เด็กๆ บ๊ายบาย